สำหรับพิธีทอดผ้าป่าซื้อที่ดินเขตธรรมาวาสจัดขึ้น ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมธาราสายไหมกรุงเทพมหานคร โดยกิจกรรมงานบุญเริ่มด้วยคณะเจ้าภาพ คณะประธาน ได้อัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี สำหรับประธานในครั้งนี้ประกอบด้วย กัลยาณมิตรประสิทธิ์ กัลยาณมิตรนภารัตน์ กัลยาณมิตรปวีณา วชิราวุฒิชัย กัลยาณมิตรเพ็ญศินี วชิราวุฒิชัย กัลยาณมิตรสิรินทร์ ติยานนท์ กัลยาณมิตรสายัณ และกัลยาณมิตรสุนันท์ บุญช่วยชีพ ก่อนที่พระประหลัดอุกฤษ วังสัทโร ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมธาราสายไหม ประธานฝ่ายสงฆ์จะได้นำทุกท่านปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกาย ใจ ให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าของศูนย์ โดยคณะเจ้าภาพได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า คณะสงฆ์พิจารณาผ้าป่า นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าอาบน้ำฝน และกองบุญแสงสว่าง พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพก็ได้น้อมนำผ้าอาบน้ำฝน และกองบุญแสงสว่าง พร้อมด้วยปัจจัยเทธรรม ถวายแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญของโลก ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญมหากุศลครั้งนี้ ซึ่งทุกท่านต่างตั้งใจตั้งมั่นในบุญ เดินทางออกมาเอาบุญใหญ่ในวันนี้ เป็นภาพความปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง แม้ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร แต่หัวใจของคณะกัลยาณมิตรไม่เคยย่อท้อในการสร้างมหาทานบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป และการสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมเป็นบุญใหญ่ กว่าที่ใครจะได้สร้างนั้นเป็นเรื่องยาก และศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมธาราสายไหมแห่งนี้เกิดขึ้นได้ ก็เกิดจากความร่วมแรงร่วมใจของทุกๆท่านค่ะ
วันนี้ปลื้มมากค่ะที่ได้มา เพราะว่าศูนย์นี้เนี่ยมีการสร้างกันมาเรื่อยๆ เราก็เป็นส่วนหนึ่งในการสร้าง ยังไงเราก็ไม่ทิ้งบุญค่ะ เพราะว่าศูนย์นี้เนี่ยอยู่ในเขตของกรุงเทพ และเป็นสถานที่ที่สัปปายะมาก มีการปฏิบัติธรรม เมื่อวานนี้เข้าโรงพยาบาลนะคะ แอดมิด วันนี้ออกจากโรงพยาบาลค่ะ บอกกับหมอเลยว่าจะมาเอาบุญนะคะ คุณหมอขอออกจากโรงพยาบาล เพราะว่าเราไม่ได้ทอดผ้าป่ากันมาสี่เดือนแล้วค่ะ อยากจะมาเอาบุญสร้างสถานที่สัปปายะซื้อที่ดินกับทางศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมธารานะคะ อย่าตกบุญนะคะ ถึงจะมีสถานการณ์โควิดเข้ามาก็แล้วแต่ เราก็ควรอยู่ในบุญค่ะ ไปวัดไม่ได้ก็มีออนไลน์ สวดมนต์ ปฏิบัติธรรมตามปกติได้นะคะ อย่าตกบุญค่ะ และทุกวันนี้หลวงพี่เมตตาพวกเราให้มีการสวดมนต์ทำวัดเย็นตั้งแต่ สิบ แปดจุดสามศูนย์ น ถึง สิบเก้าจุดสามศูนย์ น ที่เพจศูนย์ปฏิบัติธรรม ธรรมธาราสายไหมนะคะ เชิญชวนทุกท่านมาปฏิบัติธรรมกัน บุญเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งของพวกเรา
รู้สึกปลื้มมากๆ เนื่องจากสถานการณ์โควิด เราไปไหนไม่ได้ งานบุญทั้งหลายก็ไม่ได้ไปร่วมนะคะ ศูนย์ต่างๆก็งดกิจกรรม วันนี้เรามีโอกาสได้มาร่วมบุญ ก็เห็นความคืบหน้าของศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมธาราสายไหม ว่าการก่อสร้างสิ่งต่างๆดำเนินการไปได้มากเดียว จนทำให้เราเห็นแล้วเรารู้สึกปลื้มนะคะ ในช่วงสถานการณ์โควิด ก็มีข้อดีอย่างหนึ่งคือเราก็อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนนะคะ อันนี้ถือว่าวิกฤตเป็นโอกาสนะคะ เราสามารถปฏิบัติธรรมอยู่ที่บ้านได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออนไลน์ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมไหนๆ หรือว่าของวัดก็ตามนะคะ เราสามารถสวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมได้ทุกวันนะคะ แล้วก็ทุกเวลานะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้คนทั่วโลกอาจจะมีความทุกข์กันมากมายนะคะ เราต้องอยู่ในบุญกันนะคะ ถือช่วงนี้เป็นโอกาสที่จะได้ปฏิบัติธรรมกันอย่างจริงจังนะคะ วันนี้ก็น้อมนำบุญมาฝากทุกท่านนะคะ